สวัสดีครับ ในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้วิธีการสร้างบล็อกช่องลม ก็ยังอยู่ในวิธีการใช้รูปแบบของผนังแบบ Curtain Wall เหมือนเดิมนะครับ ในการสร้าง ก็ในส่วนเริ่มแรกเราจะต้องสร้างตัวบล็อกช่องลมมาก่อนนะครับ โดยไปที่เมนูไฟล์ New Family ขึ้นมาก่อนนะครับ Family เหมือนเดิมเราสร้างบล็อกช่องลมโดยใช้ Generic Model สร้างขึ้นนะครับ บล็อกช่องลมเราจะมีขนาดอยู่ที่ 30 คูณ 30 หนา 9 เซนนะครับ ก็ใช้ Extrusion ในการสร้าง ก็สี่เหลี่ยม เขียนไปก่อนเลยครับ ก็เดี๋ยวใช้นี้ช่วยแล้วกันในการจัดขนาด ผมตั้ง y ค่า y แล้วกันนะครับ ก็เลือกที่ WH แล้วกัน W/H ก็เป็น dimension นะครับ เป็น length ก็เดี๋ยวเปลี่ยนค่า ก็เป็น 300 ส่วนด้านนี้ก็เหมือนกัน คลิกแล้วจัด EQ แบ่งครึ่งไปก่อน แล้วก็คลิกระยะรวม เลือกเป็น WH เหมือนกัน 300 โอเค ให้เส้นหนาไว้ก่อน อันนี้คือ outline ของบล็อกช่องลมนะครับ อันนี้ปรับเป็นสเกล 1:20 เอาเป็น 1:10 แล้วกันนะครับ ดึงลงมาสักหน่อย มันสูงไป ดึงมันลงมาหน่อยโอเค อันนี้เราจะมีอยู่ 4 ช่องด้วยกันนะ ก็เดี๋ยวเราจะเขียนเส้นช่องด้านใน 4 ช่อง โดยใช้สี่เหลี่ยมเหมือนเดิม วิธีง่ายๆ เราจะ offset ด้านละสักประมาณ 2 เซนแล้วกันนะครับ สี่เหลี่ยม offset เป็นลบ 20 เพราะว่าตอนนี้มันหน่วยเป็นมิลก็เขียนลบ 20 เอาใหม่เอาใหม่ ก็ลบ 20ล็อกกดกุญแจล็อกไว้ทุกด้านเลยนะ เหมือนกันอันนี้ครับ จากตรงกลาง ตรงไหนที่ยังไม่ล็อก นี่ล็อกแล้ว จากมุมนี้แล้วกัน ก็อันนี้ก็ล็อกครบแล้ว ล็อกครบแล้ว นี่ความลึกเราจะอยู่ที่ มัน100 มิลก็คือ10 เซนเรา100 มิลแล้วกัน แต่ถ้าตามขนาดจริงในท้องตลาดก็จะอยู่ที่ 9 เซนก็มีนะครับ ก็และส่วนใหญ่ก็ประมาณ 9 เซนเขาก็จะเผื่อพวกปูนฉาบอะไรนิดนึง ก็เอาที่ 10 เซนแล้วกัน คราวนี้เราจะให้มันอยู่กึ่งกลางนั้นเนี่ย หัวกับท้าย ตรง end กับ start เนี่ย ก็จะเป็นหารครึ่งแล้วกันนะครับ ก็ 10 เซนกับ 5 เซนก็คือ 50 50 อันนี้ก็ลบ 50 ถอยมา 50 คือลบ 50 รวมกัน กดโอเค ดูที่ภาพ 3 มิติ เราก็จะได้บล็อกช่องลม แบบนี้ เรียบร้อย ดูที่ฟอนต์ เราเขียนผิดด้าน จริงๆเราต้องมาเขียนด้าน front เนาะ เมื่อกี้เราไปเขียนในแปลน โอเค ย้อนกลับนะครับ นิดนึง ก็กด edit ใหม่ edit extrusion มา edit ลบทิ้งแล้วกัน เขียนใหม่นะครับ มาอยู่ที่ด้าน front ด้าน back ก็ได้นะครับ ด้าน front เขียนใหม่นะครับ กด create extrusion เหมือนเดิม หรือจะใช้ reference ใช้ reference อ้างอิงดีกว่า ระยะ อันนี้เอาไว้กึ่งกลางกด EQ เขียนระยะรวมนะครับ เลือกระยะรวมทั้งบนทั้งล่าง ตัว dimension แล้วเลือกเป็นค่า WH ที่เราสร้างไว้ กลับมาที่ create extrusion ใหม่นะครับ คลิก modify เลือกสร้างสี่เหลี่ยมเหมือนเดิม ล็อกเลยเผื่อเรามีการปรับขนาด เราสามารถที่จะปรับได้ RP กด RP เขียนเส้น แบ่งกึ่งกลางสักนิดนึง เรายังไม่ได้แบ่งกึ่งกลาง โอเค เราจะมีเส้นอ้างอิงกึ่งกลางไว้แล้ว เขียนต่อนะครับ ตอนนี้ยังอยู่ในโหมด extrusion อยู่ ปรับค่า D เป็น 100 เหมือนเดิม ลบ 20 ก็เริ่มเขียน ล็อกแล้ว กุญแจล็อกครบ ปลายเส้น ล็อกครบแล้ว ล็อกครบแล้ว 50 กับลบ 50 รวมกันก็จะเป็น 100 กดถูกต้องออกไป กลับมาดูที่ 3D view ก็คือ view 1 โอเค ดู front มาแล้ว ดูมุมเอียงบ้าง ดูมุมเอียงมุมนี้บ้าง โอเค ได้แล้ว บล็อกช่องลม ก็เซฟก่อน อันดับแรก เก็บ ผมตั้งชื่อว่าบล็อกช่องลม เราได้โมเดลที่เป็น generic model ที่เป็นอิฐบล็อกที่เป็นตัวช่องลมเรียบร้อย คราวนี้เราก็จะเอาบล็อกช่องลมตัวนี้ไปใส่ในโมเดลอีกตัว Family อีกตัวหนึ่งที่เป็น Curtain Panel เนาะ ก่อนที่จะเอาไปใช้งาน โอเค งั้นตัวนี้เราค้างไว้ที่นี่ก่อน จริงๆเราเซฟไปแล้วเราจะออกก็ได้ ต่อมาเราก็จะสร้าง Curtain Panel ไปที่ New เหมือนเดิม Family English Curtain Wall Panel นะครับ กด Open ก็ เซฟก่อนอันดับแรก จะเป็น Family อีกตัว ผมก็ใช้ชื่อคล้ายกันแต่ผมจะวงเล็บไว้ว่าเป็น wall panel NEL ครับ เซฟ นี่คือ wall panel นะ งั้นก็ไปโหลดตัวนี้ ไหนใช่ไหมนี่ โอเค ไฟล์นี้ กด load into project แล้วก็ save ด้วยเลย เอ้ย ไม่ใช่ปิด and close ไปที่บล็อกช่องลมที่วงเล็บ wall panel เอามาวางครับ จะวางไว้กึ่งกลางก็จัดตำแหน่ง ผมวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็จัดให้มันอยู่ชิด เอาใหม่ เอาใหม่ ตรงนี้ โอเค ล็อกไว้เลย ไม่ต้องล็อกก็ได้ โอเค เอาไว้แบบนี้ หลังจากนั้น บล็อกช่องลมเราไม่มี pattern อะไร เราก็เป็นบล็อกแบบนี้ เราไปก่อ ถ้าเราก่อแบบ pattern ปกติ เราก็ไม่ต้องจัดอย่างอื่นเพิ่มเติม เพียงแค่จัดระยะตรงนี้ลงมานิดนึง จัดระยะเส้นอ้างอิงของ panel โอเค ก็แค่นี้เอง เอามาสวมทับเหมือนเอามาห่อเพิ่มเติมให้มัน ก็เช็คระยะว่าเท่าไหร่ ก็คือมันก็ 30 คูณ 30 นั่นแหละนะครับ เรารู้อยู่แล้ว เสร็จแล้ว เซฟก่อน ก็คือตัวนี้ก็คือบล็อกช่องลม วงเล็บ wall panel เนาะ ก็โหลด and close ไปที่โปรเจกต์เราเลย ซึ่งโปรเจกต์ผมชื่อว่า wall ช่องลมนะ ก็ผมเตรียมไว้แล้วเบื้องต้น ก็ที่ level 2 ผมมี curtain panel ที่ผมตั้งชื่อว่า brick ช่องลมไว้นะครับ ผมใส่ไว้เรียบร้อย ถ้าใครยังสงสัยตรงนี้กลับไปดูที่ EP 01 นะ ที่เป็น Brick Curtain Wall EP 01 ก็กลับมาเลือกที่ Curtain Panel เป็น ตอนนี้ผมเลือกเป็น System Panel ที่ชื่อว่า Glass ให้เราเลือกเป็นเห็นไหมที่เราเพิ่งโหลดเข้ามามันชื่อ ตัว Family มันชื่อว่าบล็อกช่องลม Wall Panel แล้วก็ตามด้วยชื่อ Type มันก็คือบล็อกช่องลม Wall Panel เรายังไม่มี Type อื่น ก็เลือก ค่า vertical grid กับ horizontal grid ผมตั้งไว้แล้วก็ 30 คูณ 30 เหมือนกัน กด apply กดโอเค โอเค สังเกตว่า เราก็จะได้บล็อกช่องลมมาใช้งาน ปรับเป็นดูเป็นเฉดสี เป็นตัวนี้เราก็ใช้เฉดสีนี้ ถ้าอยากปรับเฉดสี เราก็สามารถ เลือก แล้วก็กด edit family ไป แล้วก็เข้าไปปรับ material ตอนนี้เลือกช่องลม material ตัวนี้มีไหม ยังไม่มี จะเป็น generic model กด edit type ดูก่อนว่า material มีไหม เดี๋ยวนะครับ กลับออกไปก่อน ไปที่ panel wall panel โอเค นิดนึงนะครับ กลับเปิดมาที่ open ดูที่ recent เราเพิ่งเปิด ดูบล็อกช่องลม wall panel นิดนึง Generic Model เลือกโอเค กลับมาที่ตัว Generic Model เนาะบล็อกช่องลม เราเลือกมันตัวที่ Extrude เนี่ย เราจะเห็น Material ให้กดตรงด้านหลังแล้วก็ new ตัวแปรขึ้นไปเพื่อจะเชื่อม นะไม่ต้องใส่ตรงนี้โดยตรงนะเราเลือกตัวนี้ให้ไปอยู่ใน property ของ parameter ตั้งชื่อภาษาไทยก็ได้ ช่องลม เป็น material นะครับ type of parameter เป็นชนิดเป็น type แล้วก็เลือกช่องลมกดโอเคไป มันก็จะมาปรากฏอยู่ในนี้ family type เห็นไหมเราสามารถที่จะเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับ เอาไปใส่ในบล็อกช่องลม wall panel ก่อน overwrite ทุกอย่าง แล้วเรา ก็จะมี finish โอเค เปลี่ยนตั้งแต่ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ก็เลือก default wall copy มันเลย create new หรือ duplicate นะครับ default wall ที่ตั้งชื่อใหม่ Wall ช่องลม Appearance Calendar เปลี่ยน Layout Scene เป็น Wall แล้วกันเป็นผนัง เปลี่ยนสี สีน้ำตาล อย่างอื่นยังไม่ต้องเปลี่ยน กดโอเค ได้ Wall ช่องลมเป็นสีน้ำตาล โหลดลงไปในบล็อกช่องลม แล้วก็ชื่อ wall ช่องลมด้วย นี่ก็โหลดกลับเข้ามาในโปรเจกต์ อีกแล้วเกือบลืม มาที่ edit material เดี๋ยวกลับ edit material graphic ตรงนี้ต้องเลือกเป็น use render appearance ถึงจะเป็นสี load into project ใหม่ กลับไปที่ wall ช่องลม ไปดูใน 3D ซิได้ยัง ก็จะได้บล็อกช่องลม เป็น consistent color จริงๆถ้ามันจะอัปเดตตรงนี้ได้ต้องลบตัวเก่าทิ้งนะครับ ไม่เป็นไร เราไม่ได้แก้แต่แรก แต่ตัวใน render ก็จะอัปเดตให้เราแล้วนะครับ เป็นสีนี้ โอเค อันนี้ก็คือเบื้องต้นการใช้งานง่ายๆกับการตั้งค่า ตัวบล็อกช่องลมก็สามารถประยุกต์ใช้งาน ได้ อย่างเช่นบางจุด เดี๋ยว งั้นผมแก้ไขโมเดลช่องลมนี้นิดนึง แล้วผมจะ save as เป็นอีกอัน สมมติว่า อันนี้เป็นช่องใหญ่แล้วกันนะครับ ไฟล์ save as family บล็อกช่องลม เดี่ยว ต้องชื่อว่าเดี่ยว save Load into ไอตัวที่เป็น wall panel นะครับ บล็อกช่องลม เอามาตั้งไว้ ลบตัวนี้ทิ้ง ก็ย้ายตัวนี้มา แทนที่ แล้วก็ Save As อย่าเทปทับตัวเดิมนะ เปลี่ยน Save As ดีกว่า Save As Family Wall Panel อันนี้ก็เป็นบล็อกช่องลมเดี่ยวเหมือนกัน ก็ load into project wall ช่องลม โอเค ก็มาดูที่ 3D ก่อนก็ได้ เราสามารถที่จะเลือกเปลี่ยน เป็นที่เรียบร้อย สมมติผมเลือกตัวนี้ปลดล็อก ผมเปลี่ยนเป็น บล็อกช่องลม นี่ บล็อกช่องลมเดี่ยว เราก็จะได้ เปลี่ยนตัวนี้ด้วย เดี๋ยว บล็อกช่องลมเดี่ยว เลือกเพิ่ม เลือกเพิ่ม เลือกเพิ่มปลดล็อก เปลี่ยนทีเดียว บล็อกช่องลมเดี่ยว ได้ Control เลือกเพิ่มปลดล็อกไว้ กดแท็บช่วยเลือกนะครับ ถ้าเลือกไม่ได้ แท็บ ปลดล็อกก่อน กด Control เดี๋ยวเราจะเลือกเพิ่ม ถ้าไม่เจอกดแท็บก่อน แล้วค่อยกด Control ค้าง เลือกเพิ่ม ถ้าไม่โดนเลือกยากกดแท็บ มานี้กัน แท็บกด Control เปลี่ยนบล็อกช่องลมเดี่ยว ด้านหลังเดี๋ยวมันมีใส่ไว้เปิดเป็น wireframe ลบทิ้งหมดยังไม่ใช้ โอเค เราก็จะได้ Curtain Wall ช่องลมนะครับที่มีการเราปรับเปลี่ยน pattern ได้นะครับโดยใช้ในเรื่องของ pattern grid นะครับที่มันเป็นคุณสมบัติของ Curtain Wall มาใช้งาน นี่ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง สำหรับการทำพวก Curtain Wall นะครับ